กูอยู่บ้านสบาย ปล่อยให้อีเข่าไลฟ์ขายของไปเถอะ กูไม่ไปถุ่มไปถ่ายอยู่นี่แหละอุ๊ยสบายจะตาย เอ้าใครวะ เอ้า
พี่พา
เอ้า มึงมาทำไมของเบิ้ลมาได้ยังไงอะ
ไม่มีมารยาท
ทำไมอะ
ทำไมไม่ช่วยผมขาย
อะไร
พูดมันทำไมนุ่มขนาดนี้
ลงสิ ค่อยๆนั่งหน่อย
ทำไมไม่ช่วยผมขายของ
ขายของเพื่อ
เอ้า ก็มาถามผม ผมก็ต้องมาถามผมอะ
เอามาขามมึง
เออ
แล้วกูต้องไปขายให้มึง อีบ้า
นี่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้โห เป็นไงล่ะ
โอ้โหพี่พาด
เป็นไงล่ะ
โอ้โห โซฟาใหม่
ดูหน้ากูก่อน เหมาะไหม หรูหราหมาเห่า
พี่พาดตัวนี้มันแบบโอ้โหมันนุ่มอ่ะเนื้อมันแน่น
นุ่มเดี๋ยวก่อนขอพูดนิดนึง
ทำไม
มึงอย่านึกว่ามึงมีคนเดียวนะ เออ ว่าต่อว่ามา
แล้วเจ้าแม่สั่งมาตอนไหน
โอ้โห ไม่มีสมองเนาะกูก็โทรหาคุณท็อป zarvier สิ
เอ้า ติดต่อเขาได้ยังไง
อ่ะมึงก็กูก็ตามช่องเลยกูก็แกะคือมึงทิ้งเขาไว้อะ
ผมแอบช่องเขาไว้อะนะ zarvier นะ
zarvier คุณท็อปกูโทรหาเลยจ้า
โอ้โห
เออ
ตัวนี้เนี่ยทำมาจากขนเป็ดเทียมแล้วเนื้อแน่นกันน้ำได้นะผมดูเนี่ย
รู้ดีแล้วมึงอะ
เอ้าผมว่าจะเอาชุดนี้
เอาตอนไปเลือกใช่ไหมเออ
เออ ว่าแต่ว่าต้องจ่ายเงินสดคนเลยหรือ
เงินสด <laughs> กูงงมากเลย มีแต่เข่ามีสมองเนาะ
เอาทำไงอ่ะ
นี่ กูก็แบบง่ายนิดเดียวกูก็ทิ้งบัตรประชาชนไว้ให้เขา
ทำไม บัตรประชาชนใคร
บัตรประชาชนกู
เออให้เก็บตังค์กับใคร
เออ มึงจำได้ไหม
เออ
ใครสั่ง
เอาเจ้าสั่ง
กูสั่ง
เออ
มึงก็จ่ายสิคันเนี้ย
เออ
ได้เอาคืนเอาคืน
ฉลาดแต่เจ้าทิ้งบัตรใครไว้
ทิ้งบัตรกูอ่ะเป็นไงล่ะ
ฉลาด
ใช่ไหม
หนึ่ง
ฉลาดใช่ไหม
หนึ่งเหมือนกันเจ้าสั่ง
หนึ่ง เออ
ผมจ่าย
มึงจ่าย
แต่บัตรประชาชนทิ้งไว้คือบัตรประชาชนใคร
เออบัตรประชาชนกูฉลาดไหมฉลาดไหม
เออโอ้โหพี่ว่าตัวนี้หน้ากว้าง 250 ลึกเมตร60
ใช่ไหม
ถ้าอยากได้แบบว่าวางกุงวางแก้ว มีปลั๊กไฟถ้าดูตัวหุ่นเนื้อตัวนี้ แล้วผ้าเป็นผ้าแบรนด์เลือกสีเลือกแบบได้หมดเลยนะ
นี่โอ้โหนี่นี่โอ้โห
เออที่ไหนนะอันที่ไหนเนี่ย
นี่ของ zarvier
เอ้า
ท็อป
ร้านเดียวของผมอ่ะหรือ
ร้านเดียวของมึงสิเออของมึงนี่แหละ
คุณท็อป zarvier
ใช่
เออ อันนี้ได้ตัวนี้มาด้วยเหรอ
แถมเป็นเซ็ตเลยแก
เอานี่มีลิ้นถูกมีชักอะไรไม่มีพลาดมีไหม
มีไม่มีไม่มีไม่มี อันนี้เป็นรุ่นแบบว่าเฉพาะเอ
อ๋อเจ้าไม่ได้เอาแบบให้ประกอบแบบมีลิ้นชักหรือมีปลั๊ก
ไม่มีนี่แบบว่า
สั่งทำได้
ใช่สั่งทำได้อยากได้แต่กูได้อยากได้แบบนี้
แต่ว่าเก็บตังค์กับใคร
เก็บตังค์กับมึง
บัตรประชาชนใคร
บัตรประชาชนกู
หนึ่งหนึ่ง
โอเค
เออไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
สบายใจเออสบายใจ
ใช่ไหมกูฉลาด กูสั่งมึงจ่าย บัตรประชาชนกู <laughs> โอเคนะเว้ยอีเขา <laughs> กูมีเหมือนมึงละ สบายแล้วกูเออ